สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิป retake อีกแล้วนะครับ เนื่องจากวันก่อน Windows ผมมีปัญหานะครับทำให้คลิปเป็นจำนวนเยอะเหมือนกัน 10 คลิป มีปัญหาไมค์ไม่ดังกลายเป็นคลิปใบ้ไปนะครับ ผมก็เลยต้องมา retake ใหม่ คลิปนี้ก็เป็นคลิปชื่อว่า โอ้ อิมพอร์เตอร์ เยอะจังเลย คราวนี้มีซอมบี้มาด้วย มุดท่อกันมันเลย เชิญรับชมกันได้เลยครับผมสีฟ้านะครับทำแทร็กเดินมาก็พบกับท่อ โอ้สีแดงอีกแล้ว โอ้ซอมบี้สีเหลือง มินิครูเมทก็เป็นกับเขาด้วย โอ้ยซอมบี้มินิครูเมทโอ้ยคราวนี้มาทั้งพ่อทั้งลูกสีชมพูข้างหลังชัวจบไปนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับถ้าอยากชมคลิปเต็มก็เชิญรับชมได้ที่ใต้ description ผมนะครับ ส่วนถ้าอยากให้ผมหาคลิปใหม่ๆมาให้รับชมเรื่อยๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมที่ตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกระดิ่งด้วยนะครับ อันนี้เรื่องสำคัญเลย